โดยภายในงานหลังจากการลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว กัลยาณมิตรทิพย์ศิริน และกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ก็ได้กล่าวทักทายต้อนรับชาวท้องถิ่น เพื่อสร้างความคุ้นเคย ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จากนั้นเป็นกิจกรรมปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่น Full Moon Meditation ร่วมกับพระอาจารย์แดเนียล ธรรมรโก ซึ่งท่านได้นำจัดกิจกรรมผ่านทางระบบซูม โดยพระอาจารย์ได้แนะนำหลักการปฏิบัติธรรม โดยมีพื้นฐานของกายสบาย ใจสบาย เป็นจุดเริ่มต้นให้กับชาวท้องถิ่น ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติธรรมของตนเอง จากนั้นพระอาจารย์ได้เชิญทุกท่านจุดประทีป รวมใจกลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกาย พร้อมทั้งได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมและแผ่เมตตาร่วมกัน ส่วนช่วงท้ายพระอาจารย์ได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัยถึงวิธีแก้ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกสมาธิ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่นผู้เข้าร่วมกิจกรรมสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งที่วัดและเข้าร่วมผ่านช่องทางออนไลน์ โดยทุกท่านต่างรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้ร่วมเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงอีกด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ